สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องชีวิตเรียบๆที่สวีเดนให้ฟังนะคะ ที่บ้าน Papa นี่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดนะคะ Papa ก็จะทำส้มตำกินทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งที่หยุดนะคะ เพราะว่าการทำส้มตำแล้วก็กินส้มตำก็เป็นอะไรที่ให้ให้อะไรเขาเรียกว่าให้กำไรกับตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นวันทำงานนี้แทบจะไม่มีเวลาได้ทำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินส้มตำปลาร้าหรืออะไรเนี้ย เราก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพของเราด้วยนะคะ เราก็ต้องกินวันหยุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดปวดท้องหรืออะไรขึ้นมาเงี้ย เราก็ยังได้หยุดอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าคนอื่นไม่รู้นะคะ แต่เป็นป้านะคะที่จะกินพวกของแซ่บๆนี้วันหยุดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นวันทำงาน ป้าก็จะกินอาหารปกติตามที่บ้านนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาทำนะคะ เพราะว่าบางครั้งงานที่ป้าทำมันไม่เป็นเวลานะคะ เพราะว่าบางครั้งก็ทำตอนเช้า บางวันก็ทำตอนตอนบ่ายอย่างเงี้ย ซึ่งการทำงานแบบนี้มันมันเราก็มีตารางงานนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเหนื่อย เพราะว่าด้วยสภาพอากาศนะคะ หนาว ฝนตก ลมแรง เราก็กลับมาจากทำงาน เราก็อยากพักเยอะๆนะคะ ก็ไม่อยากทำอาหารนะคะ ก็จะเป็นแม่ย่าแล้วก็คุณสามีนะคะ ทำอาหารสำหรับวันทำงานนะคะ แต่ถ้าเป็นวันปกติที่เราหยุดอะไรเงี้ย เราก็จะมีเวลาทำ ก็จะทำอาหารของอ่าที่บ้านเราทานนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่คิดถึงคิดถึงบ้านเนาะ ทุกคนก็ต้องต้องเข้าใจเนาะ เราเป็นอาหารที่เราเคยกินอะไรเงี้ย เราก็ทำส้มตำ ทำอาหารแบบอาจจะเคยคิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันกินแต่ส้มตำ มันกินแต่ส้มตำ ไม่ใช่นะคะ ที่เอามาลงก็คือมีแต่ส้มตำนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นบางครั้งเราก็ลง บางครั้งเราก็ไม่ลงนะคะ เพราะว่าอ่าส้มตำนี่เป็นอะไรที่มันแซ่บนะคะ ก็เลยลงนะคะอ่าเช้ามาไปทำงานใช่ไหมคะ ก็ทำงานแปดชั่วโมงนะคะ สำหรับป้านะคะ กลับมาจากที่ทำงานก็เหนื่อยนะคะ ก็อยากพักผ่อนอะไรเงี้ย ก็มีอะไรที่บ้านทานก็ทานอะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้ทำเองนะคะ การทำงานของที่สวีเดนนี่ ถ้าเกิดว่าใครขยันนะคะ เขาก็จะทำงานหลายที่นะคะ บางคนก็ถ้าเกิดเป็นวันหยุดของเขาเองอะไรเงี้ย เขามีวันหยุด เขามีตารางงานฟิกเต็มที่แล้ว เขาก็ไปทำงานพิเศษที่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 อื่นได้นะคะ เพราะว่าบางคนที่ขยันมากๆ เขาก็ทำงานสองอย่างสามอย่างเลยนะคะ วันหยุดนี้แทบจะไม่มีเลยนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไร น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ เพราะบางครั้งงานก็ไม่ได้เข้ามาประจำแบบที่งานประจำเรามีนะคะ ส่วนมากก็คืองานที่เป็นงานพิเศษนี่ถ้ามีเมื่อไหร่นี่คือต้องรีบทำนะคะ เพราะว่าหายากนะคะ บางครั้งที่จะได้ทำงาน พิเศษอะไรทำนองเนี้ย แล้วรายได้มันดีอะค่ะ คนไทยส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะทำนะคะ ไม่เคยปฏิเสธงานพิเศษเลยนะคะ สำหรับตัว Papa เองนะคะ ไม่เคยปฏิปฏิเสธเลยนะคะว่าเมื่อไหร่มี มีงานล่วงเวลาหรืออะไรเงี้ย ต้องทำทันทีเลยนะคะ เพราะว่าอยากได้เงินค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ร่างกายเราก็ยังทำงานไหวอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำงานนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์หรืออะไร แต่ว่าเราอยากทำงานเก็บไว้ใช้ตอนที่เราไม่สามารถที่จะทำได้ก็คือไม่มีแรงหรือไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงดีนี่ก็ลุยงานเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหน ลมแค่ไหน หรือว่ายังไงหนักแค่ไหนนะคะ เราก็ลุยเต็มที่เลยนะคะ สำหรับคนไทยที่ต่างแดนนะคะ เข้าใจเนาะ ถ้าเกิดได้ใครได้ทำเนาะ ต้องเข้าใจว่าเออ เงินเห็นเงินเนี่ยเนาะ มันก็อยากได้อะเนาะ อยากทำ อยากทำ อยากทำเงี้ย คนที่บ้านก็ห้ามนะคะว่าอย่าทำเยอะ เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวป่วยอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้มีทุกวันนะ งานก็ต้องทำนะคะ